สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับดิฉันชนิพรมาสุขมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนีแกว่งตัวในแดนบวก ขณะที่นักลงทุนรอติดตามวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีนายกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีค่ะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดสาม จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามหก จุด หรือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัทไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือ TEGH ที่เข้าซื้อขายในตลาดหุ้นวันแรก ปรากฏว่าเปิดซื้อขายวันแรกที่ สี่จุดเก้าแปด บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาท หรือ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าราคาจองที่ สี่จุดแปดศูนย์ บาท ทางด้านนายเฉลิม โกกนุกถาพร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร TEGH เปิดเผยว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นและมีมูลค่าการซื้อขายคึกคักอย่างมาก สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อปัจจัยพื้นฐานของบริษัท โดยบริษัทถือเป็นหุ้นตัวแรกที่ดำเนินธุรกิจครอบคลุมทางธุรกิจยางธรรมชาติ น้ำมันปาล์มดิบ และพลังงานทดแทน และการบริหารจัดการกากอินทรีย์ที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมาก ตามแนวโน้มอุตสาหกรรมยางธรรมชาติ และน้ำมันปาล์มยังคงสดใส และในอนาคตนะคะ รถยนต์ไฟฟ้า อี วี จะถือเป็น New S-Curve ของอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งจะทำให้ความต้องการในสินค้ายางธรรมชาติที่เป็น Premium Quality ของกลุ่มบริษัทเพิ่มขึ้น รวมถึงบริษัทยังมีธุรกิจพลังงานทดแทน และการรับบริหารจัดการกากอินทรีย์ ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีมาร์จิ้นที่ดี ทำให้ได้รับความสนใจจากนักลงทุนเป็นอย่างมากค่ะนอกจากนี้นะคะ บริษัทยังเป็นองค์กรที่ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำตามมาตรฐาน Eco Factory และ Green Industry และสินค้ายางธรรมชาติของกลุ่มบริษัท ยังได้รับการรับรอง Carbon Footprint เป็น Low Carbon Product ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยิ่งเป็นปัจจัยตอกย้ำการเจริญเติบโตและยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ ขณะที่นางสาวสินีนุช โกกนุชถาพร กรรมการผู้จัดการของบริษัทกล่าวว่าต้องขอขอบคุณผู้ถือหุ้นและนักลงทุนที่ให้การต้อนรับบริษัทอย่างอบอุ่น ทีมงานและผู้บริหารของบริษัทพร้อมเดินหน้าขยายธุรกิจเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน โดยในปีนี้บริษัทมีการขยายกำลังการผลิตยางแท่งเป็นประมาณ สามแสนสองหมื่นแปดพัน ตัน ซึ่งเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ไปแล้ว และจะขยายเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตันในปีหน้า เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตยางแท่ง top five ของประเทศ สำหรับธุรกิจน้ำมันปาล์มดิบ จะปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต ซึ่งจะทำให้เราสามารถขยายกำลังการผลิตได้อีกร้อยละสี่สิบสอง และธุรกิจพลังงานทดแทน และการบริหารจัดการกากอินทรีย์ บริษัทวางแผนเพิ่มกำลังการผลิตก๊าซชีวภาพจาก ยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น หกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคิดเป็นอัตราเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด และเพิ่มกำลังการผลิตบ่อหมักกากอินทรีย์ประเภทของแข็ง เพื่อรองรับของเสียที่ได้จากการผลิตยางแท่งค่ะ ในปีนี้นะคะ บริษัทวางแผน ซี โอ ดี โครงการขยายกำลังการผลิตก๊าซชีวภาพระยะที่หนึ่ง ภายในไตรมาสที่สี่ ของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเดิมบริษัทใช้ก๊าซชีวภาพทดแทน แอล พี จี ในส่วนของธุรกิจยางพาราได้ถึงร้อยละแปดสิบเก้า และใช้ก๊าซชีวภาพเป็นเชื้อเพลิง เพื่อผลิตพลังงานหมุนเวียนใช้แทนไฟฟ้าจากภายนอกได้ถึงร้อยละห้าสิบเอ็ด ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนด้านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะทางด้านนายพงศักดิ์ พฤกษ์ไพศาล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญเปิดเผยว่า การเข้าเทรดในวันแรกของ TEGH ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม เนื่องจากนักลงทุนมั่นใจในปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่มีความแข็งแกร่ง โดยเม็ดเงินที่ได้จากการเสนอขาย ไอ พี โอ ในครั้งนี้ จะนำไปใช้ขยายกำลังการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตรองรับคำสั่งซื้อสินค้าของลูกค้าที่มีเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้และกำไร สนับสนุนให้ธุรกิจเติบโตแข็งแกร่งและยั่งยืนในอนาคต นอกจากนี้เงินจากการระดมทุนครั้งนี้จะนำไปใช้ชำระคืนเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนค่ะ ทางด้านนายดิษนัยสังครม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนเชื่อว่า TEGH และเป็นหุ้นที่สาและเป็นหุ้นที่สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ลงทุนในอนาคต เนื่องจากมีแนวโน้มการเติบโตสูง มีคุณสมบัติเป็นหุ้น Sustainable Stock และ Growth Stock และ Dividend Stock และใช้กลยุทธ์ด้านความยั่งยืนด้วยการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า ลดการปล่อยของเสียให้เป็นศูนย์ ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศ รวมทั้งยังสามารถสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืน ซึ่งสามารถรองรับการเติบโตได้ในอนาคตในระยะยาวค่ะ ทางนี้นะคะ บริษัทมีเป้าหมายรักษาความเป็นผู้นำด้านการผลิต Sustainable Material เพื่อให้สอดรับกับนโยบายของกลุ่มลูกค้า และขยายกำลังการผลิตยางแท่งให้ได้ประมาณ สี่แสนสองหมื่น ตัน เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ผู้ผลิตยางแท่ง top five ของประเทศ ตั้งเป้ารายได้ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และเป็นองค์กรที่เน้นการใช้พลังงานหมุนเวียน ทดแทนการใช้พลังงานจากฟอสซิลในทุกกระบวนการ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบริษัทได้เป็น Eco Product และมุ่งสู่การเป็น Carbon Neutral อย่างแท้จริง หุ้น TEGH ปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ ห้าจุดศูนย์ห้า บาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้า บาท หรือ ห้าจุ สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามต่อได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel สำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ